โอเคครับทุกคนก็วันนี้ Anime Reborn ได้ทำการอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมหลังจากที่ได้การบิดมาถึง 2 รอบนั่นเองนะครับผมโอเคก็สวัสดีทุกคนที่ผ่านทางกันมาด้วยนะครับก็ในวันนี้ทุกคนก็อยู่ในช่อง FOZEN หรือเรียกผมสั้นว่าฟอสก็ได้นะครับผมก็ในวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในเกม Anime Reborn นะครับผมในอัปเดตที่ 3 แล้วนะครับผมซึ่งก็ ถือว่าอัปเดตได้ ค่อนข้างต่อเนื่องนะครับผมแล้วก็ไม่ห่างกันมากนะครับผมทำให้เราได้มีอะไรให้ทำเรื่อยๆนะครับผมแต่ว่าหลังจากอัปเดตก่อนนี้ก็แอบเรียกได้ว่าเปื่อยนิดนึงนะครับผมหรือว่ามันตันนั่นเองนะครับผมอัปเดตของจูเลียนนะครับผมมองว่าอัปเดตนั้นก็ค่อนข้างตันง่ายนะครับผมโอเคก็ในวันนี้เนี่ยสำหรับอัปเดตคริสต์มาสนะครับผมเป็นอัปเดตที่ถือว่าค่อนข้างใหญ่มากๆเลยนะครับผมสำหรับ Anime Reborn นะครับผมซึ่งเรามาดูนะครับว่ามันมีอะไรเพิ่มกันมาบ้างนะครับผมก็สังเกตได้อย่างแรกตั้งแต่เข้ามาเลยนะครับผมก็คือ map นะครับผมเป็น map ในธีมของคริสต์มาสนั่นเองนะครับผมอย่างที่2เลยนะครับที่จะเห็นได้นะครับคือเลเวลตัวละครนะครับผมดูข้างล่างสิครับ เลเวล51แปลว่าเจ้าตัวเกมเขาเพิ่มmax level มานะครับผมจาก 50 เนี่ยเป็น 60 แล้วนะครับผมก็เดี๋ยว เราอัพให้ดูกันเลยนะครับผมนี่ครับโอ้โห ดูผม AFK เจ้า raid ของมาร์ทไปนะครับผมดูดิ มีแบบเหลือๆเลยนะครับผมยัดไปเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับเวล60 อัพเลยโอเคก็ damage เริ่มต้นเท่าไหร่ก็เดี๋ยวเราไปดูในเกมนะ ในนี้ขึ้นว่า 1,600 นะก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าในเกมจริงเนี่ยมันเท่าไหร่นะโอเคแล้วก็ผมแอบสังเกตว่าหน้าตามันเข้มขึ้นหรือเปล่าเนี่ยหรือผมคิดไปเองอะ ดูดิหน้าของโกฮังรู้สึกมันเข้มขึ้นยังไงไม่รู้ก็ดีเลยนะครับผมเจ้า raid เนี่ยขอแรกนะครับเพิ่ม restock มาแล้วดีเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวนะเพิ่มอีก150เดี๋ยวก่อนนะก่อนแรกอ่ะมันรีมาแล้วนะครับทุกคน150แล้วผมแลกไปแล้วและคือตอนนี้มันรีมาอีกแล้วหรออ๋อมันรีโอ้โห หวานเจี๊ยบเลยครับอย่างนี้ผมบอกเลยว่า <laughs> ผู้เล่นสายฟรีเนี่ยยิ้มแน่นอนนะครับโดยเฉพาะผมเลยดูสิครับดู currency ที่ผมเหลือไว้อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่าผมเล่น ไปกี่ตานะนี่นะครับผม769 ตา นี่ครับตาละประมาณ8นาที ก็นะครับผมก็ไม่รู้นะว่าเปิดไว้นานเป็นเท่ากี่ชั่วโมงนะ700 กว่ารอบเนี่ยเล่นไป447 ชั่วโมงแล้วนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเรามาแลกรีโลกัน โอเค ก็ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า reroll ผมมีเท่าไหร่นะ อุ๊ย เขารออะไรกันอะ เหมือนเป็นกล่องคริสต์มาสนะครับผม น่าจะมีทุกชั่วโมงมั้งคิดว่านะครับ ทุ่ม58 นาทีนะครับผมนะ เวลาที่ผมอัดนะ โอเค ก็น่าจะมาทุกชั่วโมงนะเจ้ากล่องนี้ ไม่รู้ว่าจะมีการแย่งกันเก็บกล่องหรือเปล่านะ หรือว่าได้ทุกคน อันนี้ผมไม่รู้นะครับผมคิดว่า แต่คิดว่าน่าจะได้ทุกคนนะ เพราะว่าทุกคนมานั่งรอกัน ก็โอเค เดี๋ยวเรามารอดูด้วยกันแล้วกันนะครับผม โอเคครับ ก็ระหว่างรอเนี่ยเรามาดูสิ่งที่เพิ่มเติมในหน้าUI กันนะครับผม ซึ่งหนึ่งเลยเนี่ยเห็นได้ชัดเลยด้านขวามือนี่ครับผม มีระบบเทรดเข้ามาแล้วนะ สามารถเทรดเป็น เจ้าตัวโกฮัง เจ้าตัวปุน แล้วก็ หลายๆตัวนะครับผม เช่นพวกพิโคโล แล้วก็เดลต้าน่าจะได้นะครับผม ก็มี Advent นี่เป็นตารางกิจกรรมไม่เชิงตารางกิจกรรมเป็นเหมือนตาราง login นะครับผม แล้วก็มีแจกถึง 50 roll เลยนะครับในวันที่ 18 นะ ถือว่าแจกจุใจมากๆเลยนะครับสำหรับ Anime Reborn แล้วก็ต่อมามี Battle Pass ใหม่นะครับผม นี่ก็ผมเหลือ7ละก็รับไปเลยแล้วกันนะครับผมไป AFK มาเพิ่มนิดนึงนะ ก็ตัว ของ Battle Pass เนี่ยจะเป็นคิริตซึ่งไม่รู้นะครับว่าตัวอะไรเพราะมันไม่ขึ้นมาด้วยนะครับก็ไม่แน่ใจนะ แล้วก็ตอนนี้ยังมี 25หรือว่า 25 อยู่เลยนะก็ตอนนี้ Event Present มาแล้ว อ๋อต้องวิ่งเก็บเหรอ อ๋อ โอเคก็คือ ทุกๆ 1 ชั่วโมงเนี่ยมันจะมีกล่องของขวัญแจกใต้ต้นคริสต์มาสนี้โอ้โหเป็นกิมมิคที่ถือว่าเจ๋งนะ คือทำมาได้แบบว่าใส่ใจ รายละเอียดมากๆเลยนะครับ แล้วก็จะสังเกตได้ว่าตะกี้เนี่ยเจ้าตัวกล่องเนี่ยจะมีชื่อบอกด้วยนะนี่ นี่นะครับ จะมีชื่อบอกด้วยนะว่าไก่แบบกล่องใครเป็นกล่องใครนะครับผมโอ้ผมว่าถือว่าเป็นอัปเดตที่ค่อนข้างดีนะครับผมและนี่เห็นไหมมีคนเปิด portal นี่นะครับเป็น portal ก็แต่ละ portal เนี่ยมันจะมี tier ของมันนะครับผมก็เล่น tier 1 tier 2 tier 3ไล่ไปนะครับผมก็จะได้ portal ที่เวลสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกล่องคริสต์มาสที่เราได้มานะครับผมนี่นะครับผม Event Present นี่นะครับผมเป็นกล่องอย่างนี้เลย ได้อะไร นี่ครับเปิดไปเลยอันเดียว มา อ๋อได้ gem 412ถือว่าผมว่ามันน่าจะสุ่มนะแบบว่ามีโอกาสได้เป็นพวก reroll พวกเป็นน้ำยาพวกเป็น gem เป็นทองเป็น candy cane อะไรประมาณนี้ผมว่าน่าจะประมาณนั้นนะโอ้โห โอ้ยเห็นแล้วว่าใจฟูจริงๆเลยนะครับผม <laughs> แล้วคือมันรีทั่วอาทิตย์ด้วยทุกคนโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับผม ถือว่าดีมากๆเลยเกมนี้เป็น Newbie Friendly ไม่พอแล้วก็ยังเป็นแบบ Free to Play แบบ แทบจะ 100% จริงๆนะครับผมมาก็เดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์หลักของเรากันนะครับผมในอัปเดตนี้นี่ นี่ครับผมเป็นอัปเดตโหมด Adventure นะครับผมเป็นโหมดที่จะให้เราตามล่าหาผู้ตัว Limited Edition อะไรต่างๆนะครับผมด้วย ซึ่งเราก็จะมี Currency ใหม่เข้ามานะครับผมซึ่งก็เป็น Candy Cane นะครับผมจะเห็นได้ว่าข้างๆ Go เนี่ยนี่ครับ และก็มีโค้ดใหม่มานะครับผมโค้ดนี่แจก 30 reroll นะ จุๆเลยนะครับผมจุใจเลยเกมเขาแจกหนักแจกจริงจริงๆนะครับผมโอเคแล้วก็ซ้ายมือเราเนี่ยจะมีเอาคีนะครับผม ซึ่งนะครับหัวฟ้าเรานะเอ้ยอ๋อแสงเฉยๆนะครับผมก็มันจะให้คุยนะเป็นร้านค้า Candy Cane นะครับผม ซึ่งเราสามารถซื้อ Portal ได้จากตรงนี้เลยนะครับ แล้วเจ้า Candy Key แล้วก็ Enchant Candy Key นะครับเอาไว้เล่นในด่านของAdventure นะครับผม ซึ่งได้เป็นกล่องของขวัญ แล้วก็ในกล่องของขวัญคิดว่าน่าจะมีโอกาสได้ตัว Secret อะไรพวกนั้นหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะผมก็จะมี Snowflake Saber Silver Sword Mist Katana Devil Attract Demon Fan Ice Fruit Dragon Sword แล้วก็ Geo Heaven Daily นะครับผมซึ่ง จะได้ว่ามี 8 ชิ้นเลยนะครับผมเป็นของ EVO นะครับ ซึ่งแปลว่านะครับเพจนี้เนี่ยมีตัวที่สามารถ EVO ได้ถึง 8 ตัวเลยนะครับผม ซึ่งไฮไลท์ก็คือ DO เลยนะครับ Over Heaven และก็มี Trait Crystal แรกอีก โอ้โห เกมมันจะแจกหนักแจกจริงไปถึงไหนแล้วก็ในโค้ดนะครับมีแจกเป็น Candy Cane ด้วยนะให้ถึง 20,000 อันเลยนะครับผมอันนี้เป็นตัว Exchanger ก็คือสามารถเอา gem มาแลกเป็น Candy Cane ได้นะครับผมซึ่งมีจำกัดด้วยนะว่าต่อวันเนี่ยสามารถเอา gem มาแลกได้ 30,000 gem ถือว่าโอเคนะ แล้วก็นี่จะเป็นด่านใหม่นะครับผมเป็นด่านของ Winter Mayhem นะครับผมเป็น map ใหม่นะ ซึ่งมันก็มีโอกาสที่จะได้ของต่างๆ ซึ่งก็ถือว่า เจ๋งใช้ได้เลยนะครับผม แล้วก็มีในโหมดของ Infinite ด้วยนะเราสามารถ AFK ได้นะ แต่ว่าก็ต้องดอง Candy Key ไว้เยอะๆนะครับ ถ้าจะ AFK แบบว่าข้ามคืนก็คำนวณให้มันพอสำหรับคืนหนึ่งไว้แล้วกันนะแล้วก็ต่อมานี่จะมี summon ใหม่นะครับผม ตอนแรกผมก็งงนะว่าเฮ้ยมันตัว summon มันต้องไป summon ที่ไหนอะไรเงี้ยตัวใหม่มันไม่มี summon เลยเหรออะไรประมาณนี้แต่ก็มันอยู่นี่นะครับผมเคในการสุ่มนะ ก็เดี๋ยวเราสุ่มให้สัก 2 รอบแล้วกันเพราะเดี๋ยวกลัวหมดนะ เราต้องผมต้องโอ้ได้ตัวมุรุตุมุรุตุ <laughs> มันอ่านอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจตอนนี้นะครับ โอกาสเนี่ยได้ค่อนข้างน้อยนะครับผมและตัว secret เนี่ยคือ Leo นะครับผม Over Heaven นั่นเองนะ เอาตัวนี้ทาชิลีโอไม่รู้ว่ามาจากเรื่องอะไรนะครับผมก็ใครรู้ก็สามารถบอกได้นะก็อีกสักรอบเผื่อได้ mythic กับโอเค <laughs> อีกรอบนึงแล้วกันนะ ไปมันจะได้เหลือหมื่นพอดีนะครับผมไป เฮ้ย โอ้โหตามนั้นนะครับผม ซึ่งเพราะว่าโอกาสได้ mythic เนี่ยมันแค่ 0.2 เองนะครับผม ก็ถือว่าเข้าใจได้นะ มันตัวมันจะได้แบบว่า limited มา legend ที่เราได้มา ไม่มี passive ด้วยนะครับ ก็มีเอมิเลียนะครับ โอเค ก็มา เดี๋ยวไอ้เจ้าตัว map เนี่ย เจ้า map เนี้ย ผมลองลงเล่นแล้วนะ <laughs> คือโคตรยากเลยนะ เดี๋ยวผม หลังไมค์ผมค่อยไปหาวิธีแล้วเดี๋ยวจะมาบอกวิธีการผ่านด่านให้ดูแล้วกันนะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมพาลง Portal ก่อนนะครับผม Portal ของ tier 3แล้วไหม tier 3แล้วคือผมไปเล่นมานะครับผมมันจะมีบอก map ด้วยนะครับ แล้วก็มีบอก challenge ว่ามันเป็นอะไร Original ถือว่าโอเคง่ายๆ ชิวๆนะครับผมแล้วก็มี buff และ debuff ด้วยนะครับว่า buff damage ให้กับธาตุอะไรนะครับผมแล้วก็ debuff ให้กับธาตุอะไรนะ ซึ่งผมว่ามองว่าจริงๆมันก็ ใช้ทุกตัวเล่นได้อยู่ดีนะครับผมเพราะว่าเนี่ย buff 25%แล้วก็ลบ 50%เองนะครับผมว่ามันก็เล่นได้อยู่ดีโอเคก็เดี๋ยวเรามา up level ให้กับเจ้าโนเอลก่อนนะครับผมตัวนี้ผมบอกเลยว่าผมค่อนข้างอวยนะ ตัวมันเก่งมากๆเลยนะครับผม โอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับโนเอล ได้อัพเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมอัพมาร์ทด้วยแล้วกันนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวมาร์ทก็ตัวหลักๆเราเวล อุ๊ย เวล60เป็นที่เรียบร้อยแล้วมา delay นิดนึงนะครับผมโอเคไป แต่ผมว่าผมแอบมองว่าแบบมัน lag นิดนึงหรือเปล่านะ หรือเพราะผมเปิดหลายจอหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะผมไม่แน่ใจนะว่า tier Portal เนี่ยมันมีถึง tier เท่าไหร่นะก็เดี๋ยวพาลงให้ถึง Portal สุดเลยแล้วกันนะครับผม โอ้ก็ damage เอ้ย เลือดของเจ้าตัวแต่ละตัวเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วนะ อู95,000ตัวบอสนี่ไม่เท่าไหร่นะผมแต่ว่าเลือดตัวธรรมดานี่ก็ค่อนข้างเยอะแล้วนะ นี่เป็นแค่ tier 3นะครับผมก็ไม่รู้ว่า มีถึง tier 5 tier 6หรือเปล่านะเดาว่าน่าจะมีถึง tier 6นะครับผม ก็บอกเลยว่า tier 6นี้น่าจะตึงนะ คิดว่าจะตึงเลยแหละ ก็เหมือนจะ Portal เนี่ยจะมีแค่15 wave นะครับผมก็ถือว่า ค่อนข้างโอเคนะ เพราะว่าทำให้แบบว่ามัน ไม่เสียเวลามากนะครับผมในการลง Portal นะได้ Candy Cane จาก Portal 3มา500กว่าอันเลยนะครับผม ซึ่งผมเห็นว่า tier สุดท้ายเนี่ยมันได้ประมาณเป็นพันเลยนะ Candy Cane เนี่ยซึ่งค่อนข้างที่จะคุ้มค่าในการลงมากๆเลยนะ สำหรับ Portal นะครับผม โอเคครับก็เดี๋ยวเราไปกันต่อกันที่ tier 4เลย โอเคครับก็จบแล้วนะครับสำหรับ tier 4นะได้988แล้วนะเกือบพันแล้วนะผม โอเคก็ต่อไป tier 5นะครับ โอ้ tier 5เลือดบอยก็แอบเยอะเหมือนกันนะครับผมดูสิ จะรอด ก็ใน tier 5นี่ก็ยังถือว่ายังโซโล่ได้อยู่นะครับผม โอเคขอแค่มี โกฮังนะครับผมนี้ ได้มาถึง 1,300 เลยนะครับผม Candy Cane มาชนะได้อย่างไม่ยากเย็นนะครับผมสำหรับ Portal tier 5นะครับผม ต่อไปนี่จะเจอของจริงแล้วนะ เรียบร้อยนะครับผมสำหรับ tier โอ้มี tier 7ด้วย มันมีถึง tier อะไรวะเนี่ย โอ้ทุกคนดูเลือดบอสครับทุกคน 630,000 ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะ แต่ว่าผมว่าเราก็สามารถผ่านได้อย่างไม่ยากเย็นเหมือนเดิมนะครับผมนี่ เรียบร้อยนะครับผมก็เรียบโอ้โหมันยังมี tier ที่8อีกครับผม มันมีถึง tier อะไรเนี่ย เรียบร้อยนะครับโอ้โหยังมี tier 9อีกนะครับผมไม่โหลดนะครับแต่ฮะ ไปไหนแล้วอ่ะ อ๋ออยู่นี่แล้ว โอ้โห ก็ยังสามารถชนะได้อย่างไม่ยากเย็นนะครับผม เรียบร้อยนะครับจบแล้วว้า มี tier 10อีกเหรอ ไม่ไหวจริงว่ะทุกคนแม่ง เกินไปอ่ะ เกินไปจริง ก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าถ้าเกิดว่าแพ้เนี่ยเราจะได้ เจ้า Portal คืนหรือเปล่านะครับผม ผมคิดว่า Portal 40เนี่ยเราควรจะลงกับคนอื่นนะครับผม คิดว่านะเพราะว่า เลือดเนี่ยมันเด้งขึ้นมาเวอร์มากเลยนะ จาก tier 9นะครับผม ไม่ได้ portal ด้วยนะครับโอ้โหสวยแหละถ้างั้นเราต้องผมว่าเราต้องไป ลงกับคนอื่นแล้วนะครับอย่างนี้ ก็โอเคนะครับก็สำหรับนี้เป็นไงบ้างครับผมสำหรับการลุยลง portal ถึง tier ที่ 9 เลยนะครับผมว่าน่าจะมี portal ถึงแค่ tier 10 นั่นแหละครับผมนั่นเป็น tier สุดท้ายแล้วเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะโหดมากๆเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเก็บไว้เป็นเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก็ คลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามชมกันได้เลยนะครับผมในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับก็ เจอกันนะครับผมไปแล้วบ๊ายบาย